ใครเห็นใครก็ถามนะว่าอาการเริ่มแรกเป็นยังไงนะก็บอกความดันสูงน่ากลัว ก็ไม่เคยเป็นขนาดนี้นะตอนเป็นทีแรกก็นึกว่าทำงานหนักปวดเมื่อยอ่อนเพลียปวดท้ายทอย ชาตามปลายมือและปลายเท้า เริ่มหนักขึ้นมีอาการคลื่นไส้ตาผ้ามัวมึนหัวมากๆ นอนซมไปหลายวันเลยแฟนเลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลสรุปว่าความดันขึ้นค่าน้ำตาลก็เกินสามร้อยแต่ก่อนนั้นเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นเบาหวาน ก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้เครียดมากไม่มีแรงทำงานลุกก็ไม่ไหว หนักเข้าเนี่ยอาการก็แย่ลงอีกรอบรอบนี้ถือว่าแจ็คพอตเลยเส้นเลือดในสมองตีบน้ำมันพืชครึ่งซีกให้รู้กับตัวเลยค่ะว่าทรมานเป็นแบบไหน ลูกสาวเลยซื้ออาหารเสริมตัวนี้มาให้ กินควบคู่กับยาโรงพยาบาลและทำกายภาพ ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นมากนะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง เริ่มเดินได้ไปตรวจค่าไขมันและน้ำตาล ความดันก็เริ่มเป็นปกติหมอยังชมเลยค่ะว่าเก่ง ควบคุมอาหารการกินได้ดีเนี่ยกินวันละสองแคปซูลเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งกินมาสองกระปุกแล้ว รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยฟื้นตัวได้เร็ว ขอบคุณแอดมินที่ให้คำปรึกษานะคะ ใครสนใจทักไปที่เพจได้เลยค่ะ อย่าปล่อยให้ปัญหาสุขภาพเป็นนาน อาจจะไม่โชคดีแบบป้านะ